นี่คือผู้ชายที่แอบอยู่ในร่างของแม่ชีนานถึง ยี่สิบสอง ปีครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของฟรานทาวาเลสครับ ชายที่เกิดมาเป็นผู้ชาย แต่ใช้ชีวิตกว่า ยี่สิบสอง ปีในร่างของแม่ชี ฟังไม่ผิดครับแม่ชีจริงๆครับ ชายคนนี้แอบเป็นแม่ชีชื่อว่าซิสเตอร์มาการิต้านะครับผม ในสองวัดแห่งสาธารณรัฐโดมินิกัน โดยที่ไม่มีใครสงสัยเลยว่าจริงๆแล้วเขาก็คือผู้ชายครับ เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อฟรานอายุแค่สี่ขวบครับ ตอนที่เขาและครอบครัวประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนพ่อแม่ของเขาต้องตุยไปนะครับ และเขาถูกส่งไปอยู่ในความดูแลของแม่ชีที่วัดโดมินิกันครับ เมื่อฟรานเริ่มโตขึ้น เขาได้รู้ว่าเขาเป็นผู้ชาย แต่ก็ยังใช้ชีวิตในร่างของผู้หญิงเพราะกลัวถูกไล่ออกไปจากวัดครับ จนกระทั่งเมื่อฟรานเริ่มโตขึ้น และรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ชายจริงๆ เขาก็พยายามจะเก็บความลับนี้ไว้ให้ได้ แม้กระทั่งเวลาที่เขามีความสัมพันธ์กับแม่ชีคนหนึ่ง และทิ้งเธอไว้จนท้องครับ จนต้องย้ายไปวัดใหม่ ในที่สุดในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ความลับของเขาก็ถูกเปิดเผยขึ้น จากจดหมายที่เขียนถึงซิลเวีย หญิงสาวที่เขารัก จนทำให้ฟรานต้องออกจากวัด และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะผู้ชายหลังจากใช้ชีวิตเป็นแม่ชีมาถึง ยี่สิบสอง ปีครับ ปัจจุบันนี้ฟรานก็ยังเป็นช่างตัดเสื้ออยู่